สวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะครับ
เออ
สวัสดีทุกท่านเอามาฟังดีๆนะ เราไม่ผิดเราไม่ได้บุกรุกนะ อันนี้นะคะคือการสวมสิทธิ์ค่ะ อาจจะไปสวมยังไงคะ อธิบายด้วยค่ะ อธิบายบางแก้วด้วยค่ะ
<laughs> บางแก้วเลยเหรอ
เอาเพลงเนาะ บางแก้วเป็นคนร้องเนาะเพลงอธิบายไง
ลงนี่ไหน
นี่ก็จำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำแต่ชื่อเพลง
นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้นไง แล้วทีนี้ครับ ในเมื่ออะไรครับ ในเมื่ออีนี่อยากให้สู้ เอ้าพี่ธนวยทำไมบอกว่าจะสู้ ไหนบอกว่ามีแนวทางในการต่อสู้ หนูก็เสียเงินไปเยอะแล้วนะ มาพูดให้ชาวบ้านชาวเมืองฟังแบบนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ใช่ตอนนี้ไม่พูดเรื่องป่าไม้แล้วไปพูดเรื่องคดีใหญ่จ้า
ไม่พูดเลยครับ เรื่องของตัวเอง
คดีใหญ่กันรู้ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้รู้เรื่องอะไรไปโอ
ครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่อยากฝอยครับ
้ยไป วิพากษ์วิจารณ์เสียเลยแต่ละอัน
แต่อยากฝอยครับพี่น้องทำไมมาพูดเรื่องของตัวเองนี่
อืม
ไหนบอกว่ามีแนวทางในการต่อสู้
พูด พูดเรื่องที่ตัวเองรับผิดชอบดีกว่าไหมเออ
ช่างตั้มนะ อะไรนี่ครับพูดหมดแล้วความลับไม่มีในโลกสักวันจะออกมาโอ้นี่แหละครับพี่น้อง FC ที่ มีเรื่องมีราวกันตอนนี้นะมันไม่พูดเลยนี่มักทนวยนี่เห็นไหมนี่เงียบกิ๊บเลยนี่ ถ้าตัวเองได้เปรียบปั๊บนี่ฝอยเลยเห็นไหมครับไปอะไรเนี่ยเรื่องขอความเป็นธรรมนะฝอยทีนี้
อืม
เป็นยังไงล่ะครับ มันไม่เป็นกระบวนไงครับ มันไม่เข้าท่าไงครับ มันไม่เป็นกระบวนไงครับ เงียบกิ๊บแล้วครับหุบปากแล้วครับตอนนี้
มันบ่เว้าถึงอยู่แล้วค่ะ
ไม่พูดถึงแล้วครับเพราะอะไรครับแดกเงิน
อืม
FC ไปแล้วไง นี่นะครับ ผมจะช่วย อีหยวกเน่าแบบนี้นะครับนะ ผมจะทำแบบนี้ทำแผนนี้นะครับ เชื่อผมเลยครับ ไว้ใจผมได้เลยครับนะ ผมจะปกป้องลูกความผมนะครับ ไม่ให้ติดคุกนะครับผลว่า สิให้ติดคุกหรือไม่ติดคุกเดี๋ยวนี้ฮะ กูว่านี่จะพาลูกความติดคุกนะนี่สิ่งที่มึงทำนี่นะฮะ ไหนบอกว่ามีแนวทางในการต่อสู้ ตอนนี้ FC ก็อะไรครับ ใจหายแล้ว เพราะอะไรครับ บักทนวยไม่ออกมาพูด แต่ไปพูดเรื่องคดีใหญ่แล้วครับตอนนี้
พูดเรื่องคดีใหญ่อ่ะ พูดแบบว่า ไม่มี ไม่มีอ่านที่มาของคำพูด่
ใช
อันถ้ามึงจะวิเคราะห์หรือวิจารณ์อ่ะที่มึงจะเอามาพูดอ่ะแต่ละอย่างที่บอกว่าเคยได้ยินมาว่าแบบนั้นเคยได้ยินมามึงไปอ่านคำพิพากษาหรือไม่ก็ไปอ่าน
ใช่
ไอ้นี่
ไปศึกษาคำพิพากษาให้มันดีก่อนทั้งสองฝ่ายนั่น
ว่า หลักฐานมีอะไรบ้างมีตัวไหนบ้างมีอัน มันมีคำให้การ ของการสืบพยานของคนนู้นคนนี้ที่ชาละวันเอามาโพสต์นะมึงก็ไปอ่านดูอันนี้พูดแบบเดาๆมั่วไปหมด
ใช่ ถ้าไม่มีปัญญาหาก็นู่นไปดูช่องพี่เก่านู่น
เอ อ
เขามาโพสต์นั่นนะ
ไปดูช่องพี่เก่านุ่น เขาจนเห็นหมดแล้วแล้วไป
นะ ว่ามันมีอะไรอะไรบ้าง แต่มึงพูดหลายบ้าไงทีนี้
เออคือหลายบ้า
มันไม่มีความเชื่อถือไงครับพี่น้องอยากพูดอะไรก็พูดไง
เออ
มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เห็นไหมล่ะ
บ่บอก
ตอนนี้ ตอนนี้ก็อะไรครับ ผมพูดได้เลยครับ ทีนี้ก็โกรธแล้วครับ แต่ไม่กล้าพูดไงครับ
ยังบ่กล้าเว้าให้
ยังไม่กล้าพูดเฉยๆแต่มาพูดให้คนใกล้ชิดฟังอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับพี่น้อง FC เอาปากเอาเงินกูไปเนาะเอาเงินกูไปว่าสิสู้จังสั้นจังซี่ ว่ากูสิรอดจังสั้นจังซี่ กูก็หลงเสื้อเบิดเลย เออบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้านะแม่กูก็ขายจนว่า
พากันกูชนะจังซั่นจังซี่
ขายจนหีเมือกคุณแม่เว้าจนรู้หายใจออกทั้งหี
ขาย ใดคือหีเมือก
โอ้ยครับนั่งเต็งหีแล้วหายใจทั้งหีบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ยกูว่าจนหีเมือกเบิดมาตัวกูว่าที่สู่จะเงินจะได้ตัวใดกูก็ขนให้ขนให้บัดผลสุดท้ายกูรับสารภาพแหม่จะให้กูจ้างเฮ็ดหยังบัดนี้ไปเว้าแต่มันเด้อท่านเลยพี่น้องเอ้ย FC เอาให้ก็ว่าจังไดครับ <laughs> เออ มึงว่าให้กูชนะจังซั่นจังซี่เออกูก็เงินจ้างมึง แต่มึงมาพูดให้กูรับสารภาพนี่ นี่นะคะ ถ้าแบบนี้ค่ะนะ ถ้าจะรับสารภาพค่ะนะ หนูไม่จ้างค่ะทนายค่ะ เอา
มันเคยเว้าอยู่ได้อันนี้
มันเคยพูดนะครับ พี่น้อง FC แต่มันผิดแผนไง นี่นะครับ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นแนวทาง
มันก็สิว่า
มันเป็นแนวทางของอะไรของนักกฎหมายครับ ที่จะหลอกล่อเอาเงินมึง
มันก็สิว่าไปฟังกันหัวหน้าศาลอธิบาย
นั่นไงครับ นี่นะครับ ผมต้องการนะครับ ต้องการที่จะแจ้งต่อศาลอยู่แล้วครับ เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ไปฟังอันหัวหน้าศาลว่าจังไดจังไดต้องเชื่อเพิ่นเด้อ
ต้องเชื่อเพิ่นเด้
ต้องเชื่อเพิ่นบ่เชื่อบ่ได้เข้าคุกเลย
เพิ่นเว้าจัง
เห็นบ่เห็นบ่
รับได้
เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นให้รับสารภาพได้นี่ ผมไม่ได้พูดเอาเองได้นี่ คุณหยวกนี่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 ฟังเอาเองนี่เอาเจ้ายังไงนี่เจ้ายังไงหน้าบูดแล้วครับบัดนี้หน้าบูดนะเบิ่งบัดนี้มึงเด้อมึงเด้ออยู่หั่นแหละครับบัดนี้
มึงยั่วให้กู
เออ
หาเงินว่าสิ
แต่ว่าถ้ามันได้เปรียบปั๊บนี่มันสิพากันไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำได้ครับพี่น้อง FC มากับบักศอกก๋วยเตี๋ยวผู้ละถุงครับบัดนี้ มาเห็นบักไหลดาบักไหลบัดนี่ครับพี่น้องลงขันลงโอ่งอีกบัดนี้
ปกติ
นั่นไง
ถ้าว่าเป็นอะไรที่อันสมใจหรือว่า
โอ้ยครับมันร้องร่ำทำเพลงมาดูแล้วครับพี่น้อง FC
เขาไปร้านอาหารแล้วจ้า
แทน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 โดนมาแต่นำทางแล้วครับ
เจออย่างนี้ไป
เจออย่างนี้เคยมีเลิกมาแล้ว โอ้ยอย่าเต้นเต้นเต้นมาซะ
มาเมื่อนั้นเป็นจังได
โอ้ยนะครับ พี่น้องนาอยู่คนหมูอยากห้ำไปแล้วครับพี่น้อง FC เออ นาอยู่ก้นหมูอยากห้ำพู้นแหล้วครับ บัดนี้บ่ได้เว้าเลย เห็นบักไหล มึง มึง นี่นะคะ จัดการไหมคะ เอฟซี <laughs> ไม่มีทางลงนะ จะไปพูดกับบักนี้ก็ไม่ได้ บาดนี้ สิไปเว้าแฮงก็บ่ได้ กะใจมันก็อยากเว้าอยู่นั่นล่ะ มันก็ผิดแผนมาแล้ว มันเสียเงินไปแล้ว ไม่หนำซ้ำไปเอาเงินกับมันค่านั่นอีกบัดนี้ สู้แพ่งอีกบัดนี้ เอา
บัดทีนี้ ถ้าสู้แพ่งมา
สู้แพ่งบ่พอไปเอาหยังอีกบัดนี้ เขียนอันขอความเป็นธรรมอีกบัดนี้ เอา
บัดนี้ก็สิมีแถลงศาล คำแถลงศาลอีก
นี่เองนะครับ บัดนี้
ถ้าสมมุติว่ามีคำตัดสิน มีโทษจำ บัดนี้ก็อุทธรณ์ไป
อุทธรณ์อีกบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย กินยาว กินยาว
โอ้ กินยาวครับ มันอ่านไปแล้ว มันหวังว่าจะสู้ศาลอยู่แล้วครับ นิทานเรื่องนี้นั่นน่ะ เห็นไหมครับ แผนการของบักส้นตีน เดี๋ยวก็อะไรครับ เอฟซีของอีหยวกตาสว่างได้แล้วนะ เห็นไหมพฤติกรรมของบักส้นตีนนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้พูดให้เชื่อผมนะ พินิจพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองนะ สิ่งที่มันพูดนั่นน่ะนะ ว่ามันเป็นความจริงไหม มันมีความน่าเชื่อถือสักกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ เปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ไม่มีแล้ว คดีตัวเองไม่มาพูดครับ เสือกไปแสนแหลนพูดคดีอื่นไงครับ ขนาดคดีแบบนี้ยัง
คดีตัวเองยัง
ยังไปไม่รอดแล้ว
ไม่ทำความเข้าใจให้กับเอฟซีเลย
ใช่
ยังสิไปทำความเข้าใจกับคดีผู้อื่น
ใช่
โดยที่ตัวเองไม่มีข้อมูลอะไรเลย เอามาเว้าเวะเวะเวะ ขนาดหลักฐานอะไรที่ขึ้นสู่ชั้นศาลมีกี่อันมีกี่อย่าง ใช่ มันยังไม่รู้เลย และมาบอกว่าเขาเป็นคนฆ่า อันที่จริงแล้วศาลชั้นต้นตัดสินว่ายังไง ศาลชั้นต้นตัดสินว่าประมาทนะ เออ นะ บัดทีนี้สิมายัดเยียดให้เขาอ่ะ นะ ในส่วนนี้นะ การที่เขาอุทธรณ์ เขาอุทธรณ์ให้อยู่ใน 288 ใช่ไหม
ใช่
เออ
นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ